<laughs> จากการสุดหล่อไป โห <laughs> ต่อหน้าคนหลายคนเลยนะ โดนไป โอ้ ตรงนี้ก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราคูลดาวน์กัน เฮ้ย อย่าหนี อย่าหนี นี่แน่กระทุง
เรียบร้อย โอ้โห
กระทุงเหรอ
เจอท้าดวลหืม ไม่ทันไรมันต้องมา เจอกับ
เกมเร็วเกมเร็ว
คนต่อตัว